ต่อมานะคะสำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีบางบางคนชอบชอบชอบสอบถามว่า เอ๊ะแล้วเราจะสามารถหาลัคกี้ชามงคลหรือว่าหาอัญมณีเครื่องประดับเอาพลังงานของอัญมณีเครื่องประดับอะค่ะมาเสริมความเป็นสิริมงคลหรือว่าเอาพลังงานของอัญมณีอะค่ะมามากระตุ้นพลังงานของเรา
ค่ะ
หรือขยายสัญญาณให้กับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเทคนิค
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ วิธีการแรกนะคะ คุณต้องรู้เลขประจำตัวเองก่อน สามารถกลับไปดูเอ่อคลิป
ก่อนหน้านี้ได้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้ย้อนหลังได้นะคะ เคยไลฟ์ไปแล้ว คือวิธีการหาเลขประจำตัวของตัวเอง สิ่งที่คุณจะต้องใช้นะคะ คุณต้องรู้สอง สอง สองเรื่อง
ค่ะ
นะคะ ในการเปิด เปิดเช็คว่าคุณมีเลขประจำตัวเลขอะไรนะคะ สิ่งแรกคือคุณต้องรู้ปีเกิดของตัวเอง
ค่ะ
นะคะ เป็นปีคศนะคะ ว่าคุณเกิดปีหนึ่งเก้าอะไร อันที่สองคือคุณต้องรู้คุณเป็นคนเพศอะไร เอาเพศที่เกิดนะคะ
อืม ค่ะ
เอาเป็นเพศที่เกิดนะ
ค่ะ
รู้แล้วคุณก็เปิดผังเลย แล้วคุณก็เช็คว่าเลขประจำตัวของคุณคือเลขอะไร
คือตรงกับเลขอะไร
นะคะ
ค่ะ
จะเริ่มด้วยเลขอะไรก่อนดี
เลขสามค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเรามาเริ่มที่เลขสามก่อนเลย
ค่ะ
สำหรับคนเลขประจำตัวเลขสามนะคะ
ค่ะ
เดือนนี้นะคะให้เสริมธาตุไฟ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็สามารถที่จะใช้อัญมณีนะคะ แต่หรือว่าเป็นเครื่องหนัง ถ้าเป็นเครื่องหนังจะขอให้แนะนำให้เป็นหนังแท้
อืมค่ะ
อืม
นะคะ เพราะว่าเอ่อหนังแท้คืออะไรที่มาจากธรรมชาติอะค่ะ เขาจะมีพลังงาน เพราะฉะนั้นจะแนะนำให้ใช้ของที่เป็นจากธรรมชาติ
อื
ค่ะ
ม
นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีเลขประจำตัวเบอร์สามนะคะ ก็ดูสีไกด์ไลน์ตามได้เลยนะคะ สามารถใช้อัญมณีตามสีพลังงานนี้ได้นะคะ
อืม
ก็คือ
อืม
ค่ะ
เป็นการเสริมธาตุไฟให้กับตัวเอง
ค่ะ
อืม
นะคะ เพราะว่าคนที่มีเลขประจำตัวเบอร์สาม เอ่อ เลขสามเดือนนี้นะคะ คุณมีความโชคดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ
ม
ให้ถือโอกาสนี้เดือนนี้ในการวางแผนงานการเงินเพื่อสะสมทรัพย์ให้ดีนะคะสำหรับคนที่มีเลขประจำตัวเบอร์สาม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอต่อมาเดี๋ยวขอเรียงกันเลยเนาะ
ค่ะ
เรียงเป็นตามนาฬิกานะคะ
ตาม
อืม
ค่ะ
ก็คือพอมาถึงเลขสี่เห็นไหมเอ่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถึงตรงนี้นะคะเลขสี่สำหรับคนที่มีเลขประจำตัวเบอร์สี่นะคะ เดือนนี้เอิ่มเราจะเสริมธาตุไม้นะคะ
อืม
จะเสริมธาตุไม้ให้กับตัวเอง เหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเอ่อคนที่มีเลขประจำตัวเบอร์สี่อะค่ะ แล้วเอ่อทำอาชีพหรือการงานหรือการเงินอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับที่เราจะต้องมีความนิยมอะค่ะ
ค่ะ
หรือต้องการเกี่ยวกับชื่อเสียง
ค่ะ
นะคะ เดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์แรงเป็นพิเศษ
อื
อยู่ดีก็โด่งดังขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องราวดีๆเข้ามามีพลังงานดีๆเข้ามาแล้ว
อยู่ดีก็ดัง
เราก็เสริมให้ดียิ่งๆขึ้นไปโดยเฉพาะเราก็ใช้ธาตุไม้
ค่ะ อืม
นะคะ อย่างถ้ายกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นธาตุไม้ก็ถ้าดูจากสีเนาะก็จะเป็นหยกก็ได้นะคะหยก แล้วก็เป็น peridot
อ
มรกืต
ม อืม
นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุไฟใช่ไหมคะ ถ้าธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นทับทิม
ค่ะ
เอ่อ การ์เนต
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดเห็นผังสีเนาะ amethyst ก็ได้
อืม Amethyst สีม่วงอืม
นะคะ ถ้าดูจากสีเป็น amethyst ก็ได้
ถ้าคุณก็ดีนะ
นะคะยกตัวอย่าง ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีเลขประจำตัวเบอร์เก้า
ค่ะ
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 นะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะรู้สึกที่ผ่านมาคนที่มีเบอร์เก้าจะ ถ้าพีจำไม่ผิดจะมีแต่เรื่องดีๆมานะคะ
อ่า
แต่เดือนนี้หนักนิดนึง
ค่ะ
นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าอาจถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากจะตรวจสอบโชคชะตาหรือโชคลาภของเราในเดือนกันยายนก็เดี๋ยวทาง Chaide8de จะโพสต์ว่าเราสามารถที่จะตรวจเช็คโชคชะตาของเราด้วยตัวเราเอง
อ่ายังไงบ้าง
นะคะคุณไปอ่านเอาเอง
ค่ะ
ได้เลยนะคะ แล้วมาดูคลิปนี้แล้วจะได้รู้ว่าต้องเสริมยังไง
ยังไงบ้างค่ะ
นะคะ สำหรับคนที่มีเลขประจำตัวเบอร์เก้านะคะ เสริมธาตุดิน เพราะเราอาจจะมีเรื่องราวมากมายทำให้เราจิตใจไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นเราต้องมีธาตุดินเพื่อยึดเหนี่ยวให้เรามีความมั่นคงนะคะ ให้เข้มแข็งเอาไว้
อื
อืม
ม
นะคะ เพราะฉะนั้นธาตุดินยกตัวอย่างอัญมณีก็คือบุษราคัม
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีก
Tiger Eye ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Tiger Eye ได้ค่ะ Tiger Eye
ค่ะอ่า
อ๋อ
ได้
ซี
Tiger Eye
นะคะ
ทรีนอ่า
ซีทีนได้
ค่ะ
นะคะ ประมาณนี้
อื
ค่ะ
ม
ต่อมานะคะก็คือเบอร์สอง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะสำหรับเบอร์สองให้เสริมธาตุน้ำนะคะ
อ่า
ให้เสริมธาตุน้ำธาตุน้ำถ้าเป็นในแง่ของอัญมณีก็จะเป็นเอ่อไพลิน
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อลาพิสลาซูรีนะคะ turquoise นะคะ aquamarine
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเดือนนี้มันหนักมาก เราต้องการถ่ายพลังลบออก
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าป้องกัน
ค่ะ
นะคะ ให้ใช้นิล หรือ onyx black spinel
อืม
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 สามารถใช้สิ่งใช้ใช้อัญมณีที่ออกสีดำได้เลย
ค่ะ
อืม
ต่อมานะคะ เบอร์เจ็ดนะคะ ก็คือเสริมธาตุไฟนะคะ
ค่ะ
เบอร์หกนะคะ เบอร์หกช่วงนี้หนัก
อืม
หนักหกเดือนเลย ถ้ากลับไปอ่านไปดูย้อนหลังนะคะ
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
คนที่มีเลขประจำตัวเบอร์หกนะคะ
ค่ะ
ให้ใส่ธาตุโลหะเพื่อเป็นการปกป้อง
อื ม ปกป้องดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
อืม
นะคะ ให้เรามีความเข้มแข็ง
ค่ะ
นะคะ สามารถใส่ควายธนูได้นะคะถ้าเป็น
ค่ะ
อืม
ลัคกี้ชามมงคล
ค่ะ
นะคะ ดูจากสัญลักษณ์ตามที่ที่ที่พี่ใส่ไปเลย ถ้าเกิดว่าใครเป็นแนวสายพุทธคุณนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้ควายธนูได้นะคะเพื่อที่เราจะได้มีความเข้มแข็งแข็งแรงและพุ่งชน
อืม ค่ะ
นะคะ ใช้ธาตุโลหะหรือธาตุทอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเป็นในแง่ของอัญมณีก็คือใส่ทองนะคะใส่ทองล้วนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใส่เพชร
โอเค
เพชรก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไหมทองไหมเงิน
ค่ะ
อืม
นะคะ
เออถ้าเป็น
แล้วก็
ถ้าเป็น
เพชรเมื่อกี้บอกแล้วเนาะ แล้วก็มุก
เป็นค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นพลอยที่เป็นสีขาวก็ได้ไหมคะคุณคุณคุณพี
เอ่อได้ได้ค่ะ
อ๋อ
พลอยสีพลอยสีขาวได้แต่ว่าเอ่อจะมีพลอยอันนึงที่เอ่อหลายคนอาจจะเคยเห็นก็คือเป็นเป็นตระกูลซัฟไฟร์เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะแต่แต่แต่เขาจะเป็นสีสีออกออกใสอะค่ะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ใช้ได้ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ได้เหมือนกันค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าสมมติในเป็นตระกูล
นะคะ
แบบ
หินก็คือแบบเป็นพวกแบบเป็นคอสใสเนี่ยใส่ได้ใช่ไหมคะ
ใส่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
อื
โอเคค่ะ
ม
ก็ก็ลองเลือกหากันดู
อ่าว่าชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนนะ
ค่ะ
ต่อมานะคะคือเลขประจำตัวเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เสริมธาตุดิน
อืม
ค่ะ
นะคะก็ได้บอกไปแล้วว่าธาตุดินมีอะไร
มันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเบอร์สุดท้ายคือเบอร์แปด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเบอร์แปดเดือนนี้รักษาสุขภาพเลยนะคะ
อ่า
อืม
นะคะลองกลับไปอ่านเพราะว่าเอ่อพีได้ได้ได้ทำไปให้แล้วอาจจะน่าจะโพสเราจะน่าจะโพสต์กันอาทิตย์หน้า
ถูกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวติดตามดูกันเนาะก็สามารถติดตามได้เอ่อคนที่มีเลขประจำตัวเบอร์แปดนะคะให้เสริมธาตุน้
ค่ะ
ค่ะ
ำให้กับตัวเอง
อื
อืม
ม
นะคะ
ค่ะ
ธาตุน้ำเราได้บอกไปแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้างก็สามารถใช้ได้นะคะ
ค่ะ อ่า ไปตามหากันได้
ก็ได้
อ่าหรือบางคนที่ว่าเอ๊ยยังไงก็ลองสอบถามเข้ามาได้อีกครั้งหนึ่งในแบบมันทางช่องเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะบอกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคะอืม
สอบถาม ได้ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีอัญมณีหรือว่าใครเพิ่งซื้ออัญมณีมานะคะวิธีการก็คือคุณสามารถกลับไปดูปฏิทิน ได้เพื่อดูวันเหมือนกับเหมือนดูฤกษ์ให้กับตัวเองวันที่เราจะเริ่มใส่
อืม
ค่ะ
นะคะ วิธีการนะคะก็คือเราเราสามารถใช้เทคนิค manifest กับจะใช้ปฏิทินแบบที่หนึ่งแบบที่สองหรือแบบที่สามก็ได้
ค่ะ
นะคะวิธีการคือยังไงหนึ่งเราไปดูว่าวันไหนดีสำหรับเรา
ค่ะ
อืม
นะคะ ตามเทคนิคที่ได้บอกไว้
ค่ะ
เสร็จแล้วเราไปซื้อมาวันนั้นใช่ไหมคะ เราจะต้อง
ค่ะ
activate คือกระตุ้นพลังงาน
อืมค่ะ
อืม
นะคะ เหมือนกับเราเปิดเปิดเปิดรับเหมือนบอกเขาว่าเราเขาเราเป็นเจ้าของเขา
ค่ะ
นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ สมมติเราเรากลับไปถึงบ้านแล้ว
อืม
เราเลือกเราดูวันแล้วที่เราจะเริ่มใช้
ค่ะ
เราอาจจะซื้อวันอื่นก็ได้เนาะ แต่เราจะเริ่มใช้
ค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
วิธีการคือยกตัวอย่างเช่น เราจะใช้วันที่แปด
ค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะได้เราอาจจะซื้อก่อนวันที่แปด
อา ซื้อเตรียมไว้ก่อนวันที่
ซื้อเตรียม
ซื้อเตรียมไว้ก่อนนะคะ
วันที่ แปด ปุ๊บเราก็ใส่เลย ถูกต้องไหมคะ?
แล้วเราก็ใส่ เราก็อาจจะแบบว่าอาจจะเป็นตอนเช้า ยกตัวอย่างนะตอนเช้า เราก็หยิบอัญมณีไปอะค่ะแล้วดูต้องกลับต้องถามว่าเอาไปใช้ในเรื่องอะไร
ค่ะ
เสริมเรื่องอะไรสมมุติถ้าเราจะเน้นเรื่องของการเงินนะคะ
อืม
เน้นการเงินล้วนๆ ต้องการสะสมทรัพย์นะคะ ให้เราเอาอัญมณีเนี้ยไปที่โซนตะวันออกของบ้าน
ค่ะ
ไปรับพลังงานในบ้านด้วยเอาตัว
ค่ะ
อืม
เราเอาอัญมณีไปรับพลังงานของบ้านเราด้วย เหมือนเชื่อมต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ แล้วเราก็สวมใส่
อื
อื
แต่
ม
ม
ถ้าเกิดจากจะ on top ไปอีกก็ดูปฏิทิน manifest ของวันนั้นก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาหลังให้ทิศนั้น
อืม
หันหลังให้ทิศนั้น ใช้พลังงานของวันนั้นในการเหมือนกับเป็นการเปิดสวิตช์
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เป็นการเชื่อมต่อกับพลังงาน เรากับอัญมณี
ค่ะ
ค่ะ
ทำแบบนี้ก็ได้
โอเค
โอเค
อันนี้เป็นเทคนิคเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีก
แน่นมากค่ะ
เงินมา
บอกเลยค่ะคุณพีค่ะสำหรับใครที่ดูวันนี้ดูได้ทั้งแบบวันดีควรเริ่มต้น
นะคะ
manifest ทิศไหน และที่สำคัญค่ะวันนี้คุณได้รู้อีกค่ะว่า คุณต้องเสริมอะไรนะคะ
เสริมอะไร ใช่
และ <coughs> ที่สำคัญนะว่าบางคน เอ๊ะ ที่คุณพีพูดมาตัวเลขอยู่ที่ไหนบอกเลยค่ะว่าคุณต้องกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ที่คุณพีได้บอกไป คุณพีได้บอกอย่างละเอียดยิบ คุณก็ต้องไปดูนะว่าตามช่องของคุณเลยที่คุณพีทำไว้ให้เนาะว่าว่าคุณอยู่เลขอะไรแล้วคุณก็มาดูคลิปคลิปตรงนี้ได้เลยว่า
เลขอะไร เจ็ดตรงนี้ค่ะ
อ๋อ คุณเลขอะไรเสริมอะไร อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอ๊ะ เมื่อคุณพีรู้แล้วเนี่ยว่าเสริมเลขอะไร อ่ะ อยากเริ่มวันไหนก็กลับไปดูปฏิทิน
ค่ะ
ฉบับแรกที่คุณพีเมื่อเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่คุณพีบอกไปเนาะ
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ขอขอทวนอีกนิดนึงแล้วกัน ก็คือเดือนนี้จะถ้าในในแง่ของการเสริมใช้พลังงานฉีหรือพลังงานจากในบ้านเราอะค่ะ
ค่ะ
ในการกระตุ้นจะมีสามพื้นที่ที่จะแนะนำให้ใช้ในเดือนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะเน้นเรื่องของ การเงิน ให้ไปใช้โซนตะวันออก หรือโซนตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ถ้า ถ้าอันนี้เราพูดถึงในแง่ของเน้นเรื่องของการเงิน
ค่ะ
นะคะ ใช้สอง
อืม
โซนนี้ได้
อื
ค่ะ
ม
นะคะ ใช้พื้นที่สองโซนนี้ได้ แต่ถ้าจะเน้นในแง่ของเรื่องของความรัก
อืม
นะคะ ความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องของการเรียน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ให้ใช้โซนกลางบ้าน
อืม
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมวิธีเทคนิคที่บอกก็คือ เอาตัวเราเอาอัญมณีไปเหมือนเชื่อมต่อกับพลังงานเพื่อเปิดสวิตช์จะเริ่มใช้ไปใช้ในสามพื้นที่นี้
อื ม
อยู่ที่ว่าเราจะเน้นในแง่ของเรื่องอะไร
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะเสริมก็เสริมด้วยดูวัน
ค่ะ
อืม
ให้แก่ตัวเองได้ที่บอกไป
ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ อันนี้สามารถใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
ค่ะข้อมูลแน่นมาก
อืมข้อมูลแน่นมากนะคะ
อืม
วันนี้บอกเลยค่ะว่าใครฟังเนี่ยละเอียดยิบนะคะ
ค่ะ ก็ท่านใดถ้าถ้าดูตัวเลขตัวเองแล้วนะคะอยากจะเสริมในเรื่องของเครื่องรางหรืออัญมณีนะคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับอัญมณีประจำธาตุนั้นๆนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวก็ทาง
อา ค่ะ
Chaide8de นะคะก็จะแนะนำให้นะคะอันนี้
อืออา จะบอกเลยว่าคุณเหมาะกับอะไร หรืออะไร
ใช
หรือคุณ
่
อะ กำลังลังเลอยู่เลือกไม่ถูก
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะมี มีทางแนะนำให้นะคะ
ค่ะ
โอ้ โอเคเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพีมาก
ค่ะขอบคุณ
ๆ เลยนะคะ ที่แบบเอาปฏิทินดี ๆ สำหรับเดือนหน้าอ่าให้ใครที่แบบกำลังเตรียมพร้อม
อืมเดือนหน้า
ใครที่ดูคลิปนี้ก็เตรียมพร้อมก่อน
อืม
วันที่ แปด เราก็เริ่มได้เลย
ได้เลย
นะคะ โอ้โฮ วันนี้นะคะ
ค่ะ
เราสามคนต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณพีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ